นั่นคันแม่นี่นะไปปฏิรู้จักแม่ได้สัตว์เรา
มันนุ่นตักไป
เออมันเฒ่าแล้วแม่เฒ่าแล้วแม่ไปบ่ได้
แม่แก่แล้ว
มาให้นั่งดอกแม่เฒ่าเรา นั่น เสียงพระมาแล้วเสียงพระมาแล้ว นั่นสิถือไปใส่สิถือไปใส่ นั่นนั่นสิถือไปหยัง มาแม่สิพาใส่บาตรนี่แม่นั่น ถือไปใส่ล้อบาตร ดาว ดาว
ตามหา
ใส่บาตร
แม่
นั่นกระตาสิขวบนี้กระตาสิขวบแล้วโอ๊ย
แต่กาจะความ
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสนใครเห็นต่างชื่นใจ
ไปแม่พาไปใส่บาตรมา ใส่บาตรก่อนมามามา
ท่านเจ้าอยากใส่บาตรป่ะท่านเจ้า เจ้าอยากใส่บาตรเลยใส่บาตรกับพี่ดาว
เด้อเด้อดาวเอ้ย มาพี่มาพี่มาพี่
วันนี้ใส่บาตรกับย่าครับท่านเจ้าไม่ได้ใส่บาตรด้วย เดี๋ยวบุญมาฝากนะครับท่านเจ้า โอ้ยลืมผ้ามัดหัวเว้ย ไปตั้งตัวให้คนรอเว้ย ย่าไม่ได้เอากล้วยมาให้ไม่ได้เอา ของกินมาให้จะทำใส่บาตรให้ไหมเนาะ เอานั่งรอพระเร็ว นั่งลง นั่งลงกับยาเร็ว นั่งลงกับยาเร็วนั่งลงเออนั่งลง นั่งดีหันหน้าไปพุ่นแม่หันหน้าใส่ยาเจ้เลย หันไหมหันไหมลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้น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 ก่อน ลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้นไหมก่อนลุกขึ้น ลุกขึ้นหันไป เอานั่งลง
ใส่บาตรก่อนเออ
นั่งลงดี นั่งรอพระอาจารย์อยู่นี่แหละ มันนี่มันมีน้องมาอ้นอัวดอกมันนี่ ใส่บาตรยามพระใส่บาตรมันนี่
ใส่บาตรก่อน
ให้ผู้เสริมให้ผู้เสริมอยู่ดีมีแห้ง อยู่
เจอเดี๋ยว ใส่บาตรกันลูก เอ้ยนั่งดีๆ นั่งดีนั่งดี รอพระ มา มาใส่บาตรนั่งดี
พี่นุ่นทักเจ้าแล้ว
แล้ว
โอ้ย มันจะถึงย่า
นอนดีๆนอนดีๆนั่งดีๆพูดมาละพูดว่ามา
นั่น เออ
ตักแม่อะไรแม่เผาแล้ว
พี่นุ่นตัก
แม่เผาแล้วนอนหนูตักไม่ได้ขาหักกับตัว นั่นคันแม่ปีนะไปปฏิหนูตักแม่ได้จัดเรา
มันนุ่นตักอะไร
เออมันเผาแล้วแม่เผาแล้วแม่ไปไม่ได้
แม่แก่แล้วอายุเยอะแล้ว
แม่เผาแล้วแม่เผาแล้ว
โอ้ยผมหมุนตักไม่ได้เลยย่า ย่าให้ผมหมุนตักหน่อย
หนูตักไม่ได้หนูตักไม่ได้แม่เผาแล้ว นั่นนั่น นั่นนั่นพระมาแล้วพระมาแล้วพระมาแล้ว
นั่นนั่นภาพมาแล้ว
พระมาแล้ว ลุกขึ้น แม่บ้านนางดอกแม่บ้านให้นางดอกแม่เท่าเรา นั่น ยังพระมาแล้วยังพระมาแล้ว นั่นสิถือไปใส่สิถือไปใส่ นั่นนั่นสิถือไปหยัง มาแม่สิพาใส่บาตรนี่แม่นั่น ถือไปใส่นอกบ้าน ดาว ดาว
ตามหา <laughs> ตามหาพระ
ดาว
ดาวยาเอิญ ยาเรียกยาเรียก มาแต่แม่ยาตับคนน่ะ ใส่ดาบบ้านเขา เอาแล้วบาดนี้ยาเอิญเป็นแม่ เอาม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 าสั่นหือ
พาใส่บาตร แม่พาใส่บาตรเดี๋ยวมาเพิ่นก็มาแล้ว
อย่าเพิ่งจะมาแล้วเพิ่งมาแล้ว โกรธให้ย่าย่าไม่ให้หนุนตัก ย่าไม่ให้หนุนตักเว้ยผมหนุนตัก โอ้ไม่รู้ขนาดนี้นะ นะน้องลง
ใส่บาตร
แม่
นั่นกระตาจะท่วมเลยกระตาจะท่วมแล้วโอ๊ย
แต่กาจะความแม่ย่าบอก นั่งให้ดีนั่งให้ดีให้ย่าขึ้นให้ย่าขึ้น เอา มามา โอ้ย ตายเป็นงานที่ใส่ โอ้ย่าบอกว่าเป็นงานที่ยากมากใส่บาตร
เดี๋ยวน้องเพิ่นก็มาแล้ว
เดี๋ยวมันก็มาแล้ววะท่าน งานใส่บาตรที่ยากมากเลย ดูดูดูย่าผมหยอกเล่นเฉยๆย่าผมไปตามพระอาจารย์ให้ โอ้ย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 ย่าไม่เคยเห็นย่าไม่เคยเห็นโอ้โอ้โอ้ โอ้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 
โอ้ยไอ้หยังเนาะบัดนี้เนาะ
ยังโนบัดนี้โน โอ้ย
โอ้ยตายแล้วล่ะเอาจักกันแม่
มันสักกระเบียบทวนๆแล้วบัดนี้
ตายตายตายนั่งซื้อนั่งซื้อ นั่งขาพาปฏิเราเพิ่นก็มาแล้ว นี่ดีลูก
นั่งให้ดีย่าบอกให้นั่งดีๆเออ
นั่งดีๆนั่งดี เราเพิ่นก็มาแล้วหุ่นเจ้าน้อยเพิ่นก็มาแล้วมา
ใจร้อน <laughs> หลานใจร้อนจะใส่บาตร
โอ้ย นั่งดีนั่งดีลูก เจ้าน้อยพาก็มา
<laughs> ย่าบอกว่านั่งดีๆทำไมนิ่งขนาดนี้ เฮ้
นั่งดีนั่งดีนั่งขาพระจังสัตว์ตัวลูกนั่งขาพระ เออ นั่งดีแม่สิพาใส่บาตรนี่
ยังก็
ให้พ่อเสริมได้ออกโรงพยาบาลเร็วๆ
นั่นพระอาจารย์มาแล้วคุณ
เออ
พระอาจารย์มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว นั่งดีลูก ใส่บาตรให้พ่อให้พ่อ อย่าดื้อนอนถาเพิ่น เออเพิ่นก็มาแล้ว เออ
เอา
อ้าวเห็นบ่เห็นเพิ่นมาบ่ อ้าวครับ ไป ไป เออ เอา เอาอีก เอา เออ เอา เอาจับดีๆพี่พี่แม่พี่แม่ลูกละ ลาว เอาไปเออ
วิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรร วัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
กราบลงกราบ กราบลงกราบเอิ้นกราบเอิ้นเออเออเออ มันใส่บาตรกับยา <laughs> ให้ปูเสริมอยู่ดีมีแห้งให้ออกจากโรงพยาบาลไว้ไว้
น้ำหยาดน้ำน้ำแม่ละ
อย่านำนี่แม่เออถือตะกร้าซอยยา
ไป
เออนั่นน่ะหน้าบ้านนั่นหน้าประตูบ้านนั่น เออนั่งลงนั่งลง นั่งลงยาแม่บอกว่าพระอย่านำก่อน เออ พอเอ้ยส่งให้เศร้าซะได้ออกจากโรงพยาบาล
บาทเลย
เออ
นี่ละเอ้า
อยู่ดีมีแห้ง ความเจ็บใหญ่ได้ความไข้ใหญ่มี
ลูกมาใส่บาตร
ลูกเอ้ยลูกหลานมาใส่บาตรให้แล้ว
หลานมาใส่บาตรให้ไหม
ถือกตะกร้าเร็วตะกร้าไว้ใส่ เออทำบุญต่ออายุให้พอเสริมแล้วบัดนี้อยู่ดีมีแห้งเออเจ็บเอา เจ็บเอาเออตะกร้าขวม
ตะกร้าขวบเลย
เอาถือไหมถือไหม
โอ้
โอ้ยว่าสัน
ถือเบิ้งให้แม่ถือเบิ้ง
เอาพี่พี่แม่ถือ
เบิ้งให้แม่จับ
ถือไหมจับไหม
ปะปะ
ถือเอาไหมมา
ยัง
นักนักคนแม่เลย
ไป
โอ้วันนี้เก่งจังเลยใส่บาตรกับย่านะครับ เป็นคลิปที่นะครับน่ารักมากนะโอ้ยอ้วนอ้วน
อย่าดื้อเลยแม่
เออจะดื้ออะไรไหม
อยู่ซื่อนิ่งๆนะแม่ลูก
โอ้ ไม่ดื้อครับผมใจร้อนเห็นย่าบ่นว่า พระอาจารย์ไม่มาง่ายนะครับผมก็เลยไปตามพระอาจารย์ให้ย่า เอาบุญมาฝากพี่เดือนด้วยเอาบุญมาฝากแม่แป้งแล้วก็น้องจันเจ้าด้วย
น้องจันเจ้าด้วยน้องจันเจ้าเลี้ยงง่ายๆเลยบัดนี้เด้อ
อืม น้องจันเจ้าเลี้ยงง่ายๆเด้อ เอาบุญมาฝากน้องด้วยเอามาฝากพี่เดือนด้วยฝากแม่แป้งด้วยเจ๋งเจ๋งเจ๋งใส่บาตรไปย่า บอกเจ้าเจ้าเด้อจันเจ้า เอาเอ้ย บอกน้องหน่อยเจ้าเอ้ยเออเออเออเอาบุญมาให้เอาบุญมาให้เอาบุญมาให้ เอาบุญมาให้เออเอาจับมือกันจับมือกัน
เนี่ยแม่สิเมียนเอากระตามาก่อนลูก
กระตากระตามาญาบอกว่ากระตามา
ตามาแม่เสียไปเมียนมา
เออเอาบุญมาฝากน้องแล้ว
มามาเอามาก่อนนะมาก่อนมาจะมาหาน้อง
จะจะค่อยมาหาน้องญาบอก แม่บอกไปไปไป
เอาเร็ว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 
ไปเอารางวัลให้แม่
มาแม่เอากล้วย
เอากล้วยให้แม่บอกว่าเอากล้วยให้
เดี๋ยวแม่เอากล้วยให้เดี๋ยวแม่เอากล้วยให้
ยืนถ่ายอยู่นี่ละยืนถ่ายอยู่นี่ละคนเจงเออ
อ้าว
เอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีย่าก่อนสวัสดีครับรอ ครับ
เออ
เอ
เออเอาไป
อเอาแลกกันเอากระตาถือกระตาแม่
มา
เออเอาไปเมียนไว้บ้านี้ เอานะครับก็อนุโมทนาบุญสาธุบุญกับแม่แม่ เอฟ ซี แล้วก็อนุโมทนาบุญต่ออายุกับพ่อผมเนาะนะครับปู่เสริมนะครับบุญหลังขอให้มี สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอยู่ออกจากโรงพยาบาลเร็ววันนะครับให้เป็นร่มโพล่มไทรให้กับพ่อดาวแม่ดาวแล้วก็ ครอบครัวบ้านดาวเคียงเดือนนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับหรือท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องช้างพลายดาวมงคลแล้วก็ดาวเชียงเดือนแฟมิลี่เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับก่อนเลย รอครับรอรอ รอครับเสียง เออ พอแล้วเอาไปเห็นแม่แป้งพี่เดือนเนี่ย
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลายดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสนใครเห็นต่างชื่นใจ